สายน้ำยังรินไหล หัวใจยังมีฝัน วิถีกี่เผ่าพันธุ์เชื่อมหากันด้วยสายน้ำ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอเจดเจด Channel มื้อนี้พามาฮู้จักกับลำน้ำโดมใหญ่ที่มีเรื่องกล่าวขานกันมาแต่ก่อนๆ ว่าลำน้ำโดมใหญ่นี่เป็นลำน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ไหลผ่านนารายณ์บรรทมสินธุ์ลงมา มีวังน้ำอยู่ในเขตบ้านแขดอน คือวังน้ำวังเจ้าปู่ ที่เคยมีตำนานกล่าวถึงว่ามีแข้สองโตสีดำสีดอนอยู่ในวังน้ำ ซึ่งวังน้ำนี่เป็นที่ตั้งของศาลปู่ตาบ้านแขดอน ซึ่งถือว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ ชาวบ้านได้ให้การเคารพสักการะบูชามาตลอด แข้ใหญ่สองโตที่อยู่ในวังน้ำเป็นแข้ของเจ้าปู่ เป็นอาฮักษ์บ้านที่ให้ความคุ้มครองชาวบ้านสองฝั่งน้ำ เป็นเรื่องราวที่กล่าวกันมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2435 ซึ่งมีการตั้งชุมชนขึ้นฝั่งน้ำโดมใหญ่ ปัจจุบันนี้ก็เป็นหมู่บ้านที่ขยายกว้างใหญ่ขึ้น มีประชากร มีชุมชนใหญ่แน่นหนาขึ้น และก็ยังมีชื่อบ้านน่ะกล่าวถึงเป็นชื่อของแข้ คือบ้านแขดอน สำหรับ EP นี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ ติดตาม EP หน้าในโอกาสต่อไป และอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ
เพื่อจะได้นำเสนอเรื่องราวดีๆ ต่อไป ขอขอบคุณครับ